วันนี้ มาดูปลานะคะ
อ๋อเมื่อเช้ามีงานอะไร
มีงานเพื่อลูกรัก
แสดงไว้ยัง
แรงแล้ว
อ๋อโอเค
นี่ไงแม่
อ๋อเดินไปเลย
เข้าไปชมปลากันเลย
อ๋อโอเคเอาไปดูปะ
หยุดไปก่อน ไม่ใช่อันนั้น
มา
เราอยู่ในแม่น้ำ
เออ อย่าวิ่งไกลอย่าวิ่งไกล ตามไม่ทัน เดี๋ยวน้องฟ้าไปซื้อบัตรก่อนไปซื้อบัตรก่อน
พ่นน้ำ เขาจะมาเสร็จแล้วเขาจะยิงน้ำขึ้นไปข้างบน
อยากดูมันพ่นน้ำ
ปลาเสือใช่ไหม
อยากดูมันพ่นน้ำอ่ะ
อ๋อ
ไปเถอะไปดูอย่างอื่น เฮ้ยอยากดูปลา
หันหน้ามาด้วยปลาอะไรคะ
ปลาที่มีปากกว้างมาก
ปลาอะไร
ปลาอะไร
หันหน้ามาหน่อย ปลาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เอา เดี๋ยวแม่ดู
ปลาอะไรจุด
อ๋อปลา อะไรเอ่ย ปลากรายปลากราย
ไหนปลาคายเหรอ
เออ
เอาแม่ดูตรงไหน
ปลากรายนี่ทำอาหารได้นะแม่กับตาเทิดเคยจับ
เหรอ
<laughs>
มาเนี่ยปลา
อะไรคะ
โฮปลาโฮ
ปลากระโห้ ไหนดูแม่ถ่ายปลากระโห้
ตัวใหญ่มากเลย
เพิ่งเคยเห็นปลากระโห้อ่ะปลากระโห้ ปลากระโห้ ฟ้า พี่ฟ้าลอยด้วยค่ะ
เรามาดูปลากัน
แนะนำก่อนแนะนำก่อนยืนตรงนี้ยืนตรง
ปลาอะไร นี่ปลาอะไร
นี่ปลาอะไรคะ ปลาอะไรคะพี่ฟ้า
มันไม่มีบอกอ่ะ ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก พี่ฟ้าไปดูทางนู้นดีกว่ามันมีอะไรไม่รู้
ไหนทางไหน
หาทางนู้นเนี่ย
คุณฟ้าอยากได้ปลา
ปลาอะไร
ปลากัดเขากั้นเอาไว้ไม่ให้มองกัน
อืม
เพราะว่ากลัวมันจะท้องกันแม่
เออเลย เป็นปลากัดปลากัด
อุ้ยแม่ดูปลาหางนกยูงปะ
โอ้นี่จัดตู้ปลาได้รางวัลอันดับ2
ว้าวสวยอ่ะ
ปลาอะไรปลาหางนกยูง
ปลาหาง ดูตรงอื่น ปลาอะไรไม่รู้นะไปเกาะอะไรตรงต้นไม้ มานี่เร็ว แม่ฟัง
ก็ไปเล่นที่บ้าน เลโก้ไปเล่นที่บ้านที่นี่มาเที่ยว
พอแล้วมือบัง
อะไรคะพี่ฟ้ากระต่าย
อยู่คนเดียวด้วย
ตัวอะไรคะ
หา prairie dog อะไรก็ไม่รู้
ตัวอะไร เดี๋ยวแม่ดูชื่อมันอ๋อชื่อ Prairie Dog ตัว Prairie Dog
นะครับ
เอาไปดูอัลปาก้า
นี่เมียครับ
อะไรนะ
เมีย
เมียแคช อัลปาก้าอัลปาก้า อภิฟ้า ฟ้าหันมาหน่อย พี่ฟ้า พี่ฟ้านี่ตัวอะไรพี่ฟ้า ตัวอัลปาก้า อ่ะพี่ฟ้าอะไรเนี่ย อุ้ยลิงสแม
เอ้ยน่ารักอะ อะไร ลิงมาโบเสตอะไร
ไหนดูดิดูดิ ลิงบาโมเสส
มาไม่ใช่บา
ลิงมาโมเสส
นี่
อะไร
อันนี้ตัวดูดมดปะ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ อะไรอ่ะมันคือตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่
อ่ะพี่ฟ้า bye bye นั่นค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวป้าไปดูก่อนนะ โอเค